เสื้อชีฟองสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อชีฟองแขนยาวนะคะ ตัวนี้ทรงคอเขาจะทำมาเป็นขอบ หนาประมาณ1นิ้วนะคะ เป็นรอบขอบคอแต่ว่าไม่สูงนะคะ ลูกค้ามันจะตีต่ำใส่สบายๆ แล้วก็เป็นปลดกระดุมด้านหน้านะคะ อันนี้ปลดจริงได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านในช่วงอกลูกค้าไม่ต้องกลัวโป๊เขาจะมีสาบด้านในมาให้ ส่วนด้านในนะคะ จะเป็นผ้าซับชีฟองสายเดี่ยวนะคะ ช่วงอกจะแต่งเป็นผ้าลูกไม้เนื้อทอ แต่ตัวนี้จะเป็นทอบางนิดนึง นุ่มใส่สบายนะคะ ไม่แข็งไม่กระด้างแบบไม่ขูดผิวเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะใส่เป็นเชิงแถบลูกไม้นะคะ เห็นไหมสวยมาก คือทอติดกันไปเลยท่อนบนแต่ว่าท่อนล่างค่ะ เขาจะเย็บกด แล้วมันก็จะมีความป๊อปแบบลอยออกมาจากตัวเสื้อได้นิดนึงนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้เป็นทรงแขนยาวประมาณ4ส่วนนะคะ ลูกค้า แล้วก็ จะแต่ง ด้านข้างด้วยเชิง ขอบลูกไม้ นี่เห็นไหมคือเขาจะวางลาย คือเอาแนวเนี้ยค่ะมาวางตรงกลางแขน แล้วก็ทอเชิง ซ้ายขวานะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลย ขอบแขนก็จะเป็นจุดที่แบบ ลงมาตรงประมาณเหนือข้อมือนะคะ จะไม่ใช่จุดที่จะกังวลกับเรื่องแขนใหญ่และเขาก็จะไม่ได้ใส่กระดุมมาให้ เป็นทรงสอบลงมาเบาๆนะคะ มาทั้งหมด3สีนะคะ รุ่นนี้ด้านหลังก็จะเรียบๆเนาะ โชว์ detail ด้านหน้า มี3สีนะคะ มีสีขาว อันนี้เป็น แดงอมชมพูค่ะ จะกึ่งไปทางบานเย็นและ แล้วก็อันนี้สีเขียวนะคะ เขียวดูในรูปจะสวยกว่านะคะ ในวิดีโอมันจะออกเป็นเขียวทหารไปนิดนึง สีจริงเขาจะออกเป็นเขียวแบบผ่องๆหรูๆหน่อย จะเป็นคล้ายๆโทนประมาณนี้ แต่ว่าสว่างกว่านี้นะคะ จะไม่มืดเท่านี้ มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ